บุฟเฟ่ธีมช็อกโกแลต ยิ่งใหญ่อลังการ ทั้งของคาว ของหวาน เริ่มต้นแค่ สามร้อยห้าสิบ อิ่มจุกคุ้ม ฟินแน่นอน
สวัสดีค่ะ ชอบกินพาชิมวันนี้นะคะ เบสพามาที่ร้าน Bake A Wish ค่ะ
ว้าว
ตอนนี้นะเขามีบุฟเฟ่ในธีม Chocolate World
โอ
อ่า
้ Chocolate World
เดี๋ยวพาเข้าไปดูว่าจะมีเมนูอะไรแบบเร้าใจบ้าง บอกก่อนนะว่าคลิปนี้มีแจก voucher พิเศษด้วยค่ะ
อา เจออีกแล้ว
ตามเข้ามาเลยแจกทุกคลิป
ไป
เต็มโต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะ บรรดาน้องๆของหวานของเรา
โอ้โฮ
เยอะมาก
จุก ๆ อะครับ
เดี๋ยวมาเริ่มเลยเป็นเมนูช็อกโกแลตกันก่อนนะคะ ที่เป็นเมนูพิเศษ party dish สวยงามพรีเมียมเลยทีเดียว เริ่มที่จานนี้ก่อนเลยช็อกโกแลตแพนเค้กซอสค่ะ
ผมพร้อมแล้ว
อืมหอมมาก มือสั่นเหมือนกันนะ ตื่นเต้นนะ เดี๋ยววิปครีมเข้าไปอืมความช็อกโกแลตมันตีเข้ามาแบบเข้มข้นมาก ตัวแพนเค้กก็แบบนุ่มๆดีค่ะอร่อยมาก
เลย อันนั้นอะไรอะ สตรอเบอร์รี่เหรอ
อืม
อ๋อ มีตัดตัดตัดเปรี้ยว
สตรอเบอรี่มาตัดให้ด้วย แล้วก็มี crumble ให้ด้วยค่ะ อืมอ่ะมาที่เมนูถัดไปค่ะบราวนี่ช็อกโกแลตบิงซูค่ะ เดี๋ยวราดซอสช็อกด้วย
อืม
เออ ราดไปฉ่ำๆ จุกๆ อืมอันนี้อร่อยมากมันมีหลาย texture ในคำเดียวมากๆบราวนี่มันจะแบบกรุบๆ ใช่ป่ะ แล้วก็มีถั่ว แล้วก็ตัวแบบบิงซูเขาจะเนียนๆ นุ่มๆอ่ะขอเรียนเชิญ banana chocolate crepe นะคะ น้องสตรอเบอรี่กับกล้วยนี่เขามาแบบจะเต็มอยู่เด้อจะเต็มอยู่นะ
รู้เลยว่าต้องมาตัดกัน
ไม่ต้องใช้กรรไกรแล้วนะเนี่ยน้องเขามาตัดกัน
อ๋อ เดี๋ยวนี้ใช้สตรอเบอร์รี่กับกล้วย ตัดกันเองได้
อายวะอายวะตัดทิ้งด้วย
ทำเอง
ข้างในเป็นนูเทลล่านะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีกล้วยด้วย เอาละอืมอร่อยทุกจานได้ไงอ่ะอันนี้อันอันนี้
อื้อแบบนี้ Very good เขาบอกว่าอร่อยมาก เอามารวมกันนี่ใช่เลย กล้วยกับสตรอเบอร์รี่
ทำแทนเลยไหม
<chuckles>
มันตัดเปรี้ยวตัดหวานลงตัวจริงๆอ่ะ แล้วตัวเครปเค้กเขามันแบบบางๆ ชอบมาก มันมีอีกหลายเมนูเลยที่เป็นเมนูพิเศษนะ เป็นสิบกว่าเมนูให้สั่งได้ อันนี้ช็อกโกแลตเรามา ช็อกโกแลตร้อน อืมเข้มข้นสะใจจริงๆอ่ะ
เข้มข้น
สมกับธีมของเขาก็คือ Chocolate World นั่นเอง มาที่ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นขนมหวานที่เราไปตักมา คือในร้านเนี่ยจะมีหลายโซนเลยที่เราสามารถไปตักเองได้ค่ะ ซึ่งโซนที่แบบเร้าใจสุดๆเลยนะ ก็คือโซนฟองดูค่ะ
ใช
อ๋อมันจะมีแบบสามสีอลังการเลยน้ำตก
่ จริง
ซึ่งเราก็ราดช็อกโกแลตมาบนมัชเมลโล่แบบนี้ มีความหนุบๆแล้วก็ช็อกโกแลตหวานๆ เยี่ยม และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือบรรดาขนมเค้กต่างๆของ Bake A Wish นั่นเองคือปกติร้านนี้เนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องขนมหวานอยู่แล้วเนาะ
ถูกต้อง
เพราะว่าเป็นร้านขนมโฮมเมดสไตล์ญี่ปุ่นค่ะมีขนมแบบเยอะแยะมากมายเลยให้เลือก
อืม
แล้วก็ชูครีมที่เป็นขนม signature ของเขาก็มีนะ
อ่า
ยังไม่พอ ยังมีพวกเนี่ยคุกกี้ choc ball นะคะ หรือนี่เข็มฉีดยานูเทลล่า
โอ้อันนี้คือเอามาฉีดเองได้เลย
เออ ฉีดเองได้เลยเข้าปากได้เลย แล้วก็มีมาการองด้วยค่ะ ไอติมแมกนัมก็มี เอาจริงแค่ของหวานก็คือคุ้มเกินคุ้มแล้ว
โอ้
สลับมาที่ของคาวกันบ้างค่ะ เยอะแยะไม่แพ้กันเลยนะ มีทั้งเส้น มีทั้งข้าว แล้วก็มีของกินเล่นเยอะแยะ ตักมาได้ไม่อั้นเลยค่ะ อยู่ข้างหน้าเราเดือดปุดๆอยู่ตรงนี้นะคะก็คือมาม่าหม้อไฟ
หวยพุ่งครับผม
ซึ่งเป็นเมนูพิเศษที่เราสั่งมาเพิ่มนะ มา
เอาเลยนะ
เอาเลยกลิ่นหอมเครื่องต้มยำมาก
โอ้เป็นไง
อืม เครื่องต้มยำเขาแบบจัดจ้านเลยนะ คิดว่ามันช่วยตัดเลี่ยนได้ดีเลยค่ะอันนี้
โตๆชิ้นเป้ง
อืม
ๆอืมพอก่อนนะเราว่าเดี๋ยวอิ่มกันนะเดี๋ยวไม่ไหวนะ
โอเคโอเค มาต่อกันที่กุ้งถังนะคะ อืม มีความหวานนิดๆ กุ้งเขาสดมาก มีความแบบเนื้อเด้งๆ แล้วก็ซอสเขาเคลือบมาอร่อยค่ะ นอกจากกุ้งมันจะมีพวกหอยด้วยค่ะ ที่อยู่ในถังนะ ขอกินสปาเกตตี้บ้าง ผัดพริกแห้งเบคอนเนาะ เส้นดำอะค่ะ
เรียกได้ว่ากระเพาะตอนนี้แบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ยกให้เป็นร้านของหวานที่ของคาวก็อร่อยเลย ถือว่าคุ้มค่าเลยนะคะ เพราะว่าเป็นบุฟเฟ่พรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งของคาวของหวานในราคาหลักร้อย
ไม่เกินจริง
จริง ราคาเนี่ยมี สอง แบบนะคะทุกคน มี สามร้อยห้าสิบ บาท กินได้ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ สามร้อยเก้าสิบเก้า กินได้ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งค่ะ เครื่องดงเครื่องดื่มนี้ก็รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์หมดแล้วนะ
อ่า
มีให้เลือกหลากหลายอีกเหมือนกันค่ะ รีบชวนเพื่อนกันมาเลย บุฟเฟ่ต์ธีมช็อกโกแลตเนี่ยจะมีถึงวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ที่สาขาสยามเซ็นเตอร์เท่านั้นนะคะ
วันนี้ชอบอะไรที่สุด
ชอบความหลากหลายของที่นี่ เขามีเมนูเยอะมากเหมือนมาที่เดียวได้กินแบบหลายอย่างแต่ว่าถ้าเมนูที่ชอบที่สุดน่ะชอบ
อ่า
banana chocolate crepe
โอ้ จริง
มันแบบ combination ที่ลงตัวค่ะ ต้องมาลองนะ
แล้ววันนี้เรามีอันนี้ด้วย
เออ เราจะแจก voucher ค่ะสำหรับลูกเพจชอบกิน เป็น voucher Bake A Wish นะคะมูลค่า
ใช่แล้ว
หนึ่งร้อย บาท แจกไปเลย ห้า รางวัล
โอ้โหจุกจุก
รายละเอียดกติกาต่างๆ ไปดูได้ในคอมเมนต์นะคะ ฝากติดตามชอบกินพาชิมด้วยนะ
เอ
แล้วไว้พบกันใหม่ตอนหิวค่ะ ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย